ทักษิณเคยให้สัมภาษณ์นักข่าวคุณยัง worry แทนผมคุณ worry มากกับผมจำได้ไหม
อืม ครับ
เรื่องนี้เป็นธรรมดาส่วนวันที่สิบสามคือวันที่สิบสองผมจะตัดสินใจว่าจะไปไม่ไปเองพอทักษิณขอยืดเวลาส่งเอกสาร
ฮะ
ศาลแม่ท่านไม่รู้เหรอว่าโอ้ไอ้ไอ้หมอนี่นี่มัน มันกลับไปกลับมาตลอดเวลา
ศาลท่านก็น่าจะทราบแหละครับแต่ว่าศาลท่านเนี่ยผมก็เชื่อว่าศาลท่านก็ต้องอ่ะให้เวลาเมื่อคุณอยากจะยืดก็ให้คุณยืดไป
โอ้ใจดีมาก
ใจดีศาลใจดีแล้วศาลเนี่ยท่านสั่งพี่ที่น่าสนใจนะอาจารย์นัดแรกวันที่สี่กรกฎาคมเนี่ยแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เรื่องนี้โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคุณทักษิณเลย
เออ
เพราะว่าคุณทักษิณไม่ได้ย่างขาเข้าไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์แม้สักก้าวเดียวอาจจะตรงจากห้องรับรองที่คุก ไปโรงพยาบาลตำรวจเลยโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยมีศักยภาพมีปัญญาพอจะรักษาคนอาการเหล่านี้ไหม แล้วศาลท่านเป็นระบบไต่สวนท่านก็อาจจะเอาแฟ้มเวชระเบียนที่ได้มาจากโรงพยาบาลตำรวจโยนให้ดูอ่ะคุณดูซิว่าคุณสามารถที่จะรักษาอาการเหล่านี้ได้ไหมไม่จำเป็นต้องส่งคุณทักษิณไปโรงพยาบาลตำรวจ
ก็เอาผู้อำนวยการมาก็พอจบแล้ว
ผู้อำนวยการมันก็เตรียมได้อาจารย์
ผมผมเนี่ยผมไม่เข้าใจนะผมได้ยินจากคุณผมก็ตกใจไปเอาพนักงานเอาเจ้าหน้าที่มาก็ตอบว่าเขาก็ไม่เคยเห็นทักษิณมาเพราะว่าข้อเท็จจริงก็ไม่ได้มาคุณก็รู้ว่าทักษิณ
อืม ใช
พอทำท่าจะเข้าคุกไม่เข้าคุกก็เพ่นไปชั้นสิบสี่
่